สวัสดีครับพบกับผมสิทธิ์ฟาร์มแพะยโสธรและวันนี้ผมมารีวิวปริมาณของอาหารแพะคนรักแพะที่ผลิตโดยฟาร์มแพะยโสธรให้ท่านได้ดูกันครับว่า1กระสอบที่อัดแน่นเต็มถุงเมื่อใส่ในถังเราจะได้ปริมาณแบบไหนอย่างไร วิธีการแกะถุงก็ง่ายครับให้เรามาดูที่บริเวณกระสอบนะครับฝั่งหนึ่งตะเข็บคู่ฝั่งหนึ่งตะเข็บเดียว นี่มันจะมีได้อยู่นะครับดึงได้ออกมาครับแล้วก็จวดนะครับง่ายแบบ easy easy เลยนะครับยกปั๊บเทปุ๊บ มาดูปริมาณที่ได้กันครับ นี่คืออาหารคนรักแพะครับนี่บอกเลยอัดเต็มถุงใส่เต็มถังตัวนี้นะครับประกอบไปด้วยกระถินนะครับกระถินแท้ๆป่นละเอียดอัดเป็นเม็ดนะครับบวกกับตัวข้าวเปลือกบดแล้วก็มีผิวถั่วอัดเม็ด ตบด้วยครับท็อปปิ้งที่น่าอร่อยครับที่แพะชอบมากก็คือข้าวโพดเม็ดเต็มครับ อย่างที่ทุกท่านครับอย่างที่ท่านทราบกันว่าวันนี้ซื้ออาหารดูแค่ราคาไม่ได้ให้ดูปริมาณที่ได้ครับว่าอาหารคนรักแพะนั้นใส่เต็มถุงอัดเต็มถังที่สำคัญเราไม่มีแบรนด์ไม่มีตราแต่เรามีถุงที่มีคุณภาพครับผมอยากให้มาดูนิดนึงครับท่านผู้ชมครับ ถุงเราจะใช้ถุงพลาสติกนะครับที่มีการเคลือบพลาสติกไว้โดนฝนโดนละอองฝนเล็กน้อยไม่เปียกไม่ชื้นไม่มีปัญหาเชื้อราเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าเอาไปตากฝนนะครับท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าวันนี้ท่านใดที่กำลังมองหาอาหารแพะที่ดีต่อสุขภาพแพะดีต่อสุขภาพคน คุ้มค่ากับราคา1กระสอบ310 บาทอัดเต็มถุงใส่เต็มถังแบบนี้ติดต่อฟาร์มแพะยโสธรได้เลยครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ฝากพิจารณาสวัสดีครับ